Hello po mga kababayan. Halo teman-teman. สวัสดีค่ะ
Xin chào các bạn.
สวัสดีค่ะ เชิญรับชม NIA ข่าวรอบโลกสำหรับผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ กับดิฉัน ผู้ประกาศภาคภาษาไทย กันกนิษฐ์ ข่าวเด่นประจำสัปดาห์นี้ แรงงานต่างชาติที่เดินทางเข้าไต้หวันต้องปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันโรคระบาด ผู้สื่อข่าวชาวต่างชาติคลอดบุตรที่ไต้หวัน พร้อมชื่นชมบริการทางการแพทย์อันดีเยี่ยม เปิดประสบการณ์การทูตดิจิทัลของกัวจาโย ผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ชาวอินโดถ่ายทอดความงามของผ้าบาติก แรงงานต่างชาติที่เข้าไต้หวันต้องปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันโรคระบาด
ไม่กี่วันนี้สถานการณ์โควิด-19 ได้เริ่มระบาดอีกครั้ง การเข้าไต้หวันของแรงงานชาวต่างชาติได้รับความสนใจเป็นพิเศษ กระทรวงแรงงานประกาศว่าแรงงานของทุกอุตสาหกรรม หลังจากผ่านการกักตัวเป็นเวลา 14 วันแล้ว ทุกคนยังต้องสังเกตอาการด้วยตนเองอีก 7 วัน ดังนั้นนายจ้างต้องเตือนแรงงานถึงสิ่งที่ควรระวังระหว่างการกักตัว ช่วยลดความเสี่ยงของสถานการณ์โควิดระบาด หากมีการไม่ปฏิบัติตามกฎ กรมแรงงานจะดำเนินการปรับนายจ้างเป็นเงิน 50,000 ถึง 1 ล้านดอลลาร์ไต้หวัน
ผู้สื่อข่าวชาวต่างชาติคลอดบุตรที่ไต้หวัน พร้อมชื่นชมบริการทางการแพทย์อันดีเยี่ยม
บริการสุขภาพของไต้หวันได้รับการยอมรับจากต่างประเทศ แม้กระทั่งชาวต่างชาติก็ยังรู้สึกได้ มาเรีย นักข่าวสาวจากคอสตาริกา ได้ให้สัมภาษณ์กับช่อง YouTube แบ่งปันประสบการณ์การคลอดบุตรที่ไต้หวัน โดยนอกจากจะชื่นชมราคาที่สมเหตุสมผลแล้ว ยังอิจฉาบริการทางสุขภาพที่ได้คุณภาพของไต้หวัน หลังการเผยแพร่บทสัมภาษณ์นี้ก็ได้รับความสนใจในหมู่ชาวโลกออนไลน์
เปิดประสบการณ์การทูตดิจิทัลของกัวจาโย
ศาลเจ้าแม่มาจู่ที่ต้าจ่าในปีนี้มีขบวนแห่ที่เตะตาทุกคน โดยมีทูตต่างประเทศ 13 ประเทศ และแขกผู้มีเกียรติต่างชาติ 20 ประเทศ เข้าร่วมเป็นขบวนแห่การทูต นี่เป็นครั้งที่มีความเป็นสากลที่สุดในประวัติศาสตร์การแห่เจ้าแม่มาจู่ ผู้ที่รับผิดชอบในการจัดขบวนและรวบรวมคนเหล่านี้ก็คือสาววัยรุ่นผู้อายุยังไม่ถึง 30 กัวจาโย กัวจาโยนำวัยรุ่นผู้อายุไม่ถึง 30 เหมือนตนกลุ่มหนึ่งมารวมตัวกัน ในเพียงระยะเวลาสั้นๆ แค่ 12 วันก็สามารถทำให้ภารกิจที่สำคัญนี้เสร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี
ผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ชาวอินโดถ่ายทอดความงามของผ้าบาติก
กวานเหมยเหลียน ผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ชาวอินโดนีเซีย โดยปกติรับหน้าที่เป็นครูสอนภาษาอินโดนีเซียในโรงเรียน และยังได้เผยแพร่วัฒนธรรมการทำผ้าบาติกให้องค์กรทางการศึกษาต่างๆ ครอบครัวของกวานเหมยเหลียนที่อินโดนีเซียทำอาชีพขายผ้าและผลิตเสื้อผ้า ตัวเธอเองจึงได้เห็นวิธีการย้อมผ้ามาตั้งแต่เด็ก และรู้สึกชื่นชอบเสื้อผ้าบาติกอินโดนีเซียเป็นอย่างมาก หลังจากที่กวานเหมยเหลียนมาไต้หวัน ก็ได้ถ่ายทอดการทำผ้าบาติกให้คนไต้หวัน โดยรอคอยที่จะนำเสื้อผ้าที่ตนออกแบบวางขายไปทุกที่ในไต้หวัน